สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้ยินไหมเอ่ย วันนี้ วันหยุดนะครับ เดี๋ยวก็จะมา <coughs> รีวิวรถนะครับ F800 GSA ก็นานแล้วไม่ได้รีวิวรถสักที เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรถนะครับผม <coughs> เป็น F800 GSA คันนี้แหละที่ใช้อยู่ F800 GSA ปี 2016 16 17 ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวให้ดู รอบรถนะครับว่าเป็นไง เดี๋ยววันนี้ก็จะมาบอกรายละเอียดของแต่งอะไรประมาณนี้นะครับ จอดไม่นาน ขนแมว F800 GSA นะครับ คือมันจะมี GS 800 GS กับ 800 GS GSA นะครับ 800 GSA จะต่างกันที่ ถังน้ำมันใหญ่ ใหญ่กว่าตัว GS ธรรมดานะครับผม แล้วก็ชุด ไฟลิ่งชุดอะไรพวกนี้ ชุดด้านหน้าพวกนี้มันจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้ก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็พวก ชิวหน้าไม่เหมือน แล้วก็จะมีสปอตไลท์แถมมาให้นะครับ ติดกับตัวรถ ถังน้ำมันของ GS ธรรมดาเนี่ยครับ ก็จะอยู่ประมาณที่ 19 ลิตร 19 ลิตรนะครับ โดยประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ของ GSA ครับ มันจะอยู่ประมาณ 24 ลิตร อยู่ 24 ลิตรนะครับ แล้วก็ 800 GSA จะมีโหมด ได้โช้คไฟฟ้า นี่นะครับ ได้โช้คไฟฟ้า ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับอีกตัวหนึ่ง ปรับ อีกได้ด้วย แล้วก็จะเป็นโช้คไฟฟ้าตัวนี้นะครับ โช้คหลังไฟฟ้า โช้คหน้าก็เป็นแบบแมนนวลนะครับ ปรับไม่ได้ ก็น้ำหนักโดยรวมของ 800 GSA จะอยู่ที่นะครับ 229 กิโล ความเร็ว 100 นะครับ ตามสเปคนะ ความเร็ว 100 จะอยู่ที่กินอยู่ที่ 24 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ความเร็ว 100 นะครับ ตามสเปคที่เขาบอกมา วิ่งความเร็วสูงสุดตามสเปคขึ้นอยู่ที่ 199 ยางหน้าเป็น 90 90 ครับ 21 นะครับผม ยางหน้า ยางหลังจะเป็นขอบ 17 นะครับ 150 70 17 ความจุเต็มๆจะเป็น 798 ซีซีนะครับผม 798 ซีซี เกียร์ 6 สปีด ตัวรถก็จะดูใหญ่กว่า 800 GS ธรรมดานะครับ ใหญ่มาก ใหญ่ก็เยอะ ใหญ่เหมือนตัว 1,200 เลยครับ ดูความใหญ่ของมัน เดี๋ยวมาดูตัวรถกันดีกว่าครับ ช่วงหน้าก็ <coughs> ผมไปติดไอตัว กันฝุ่นโช้คมานะครับของคิก้ามั้ง ก็จะมีการ์ดไฟสปอตไลท์นะครับ ของวันเดอร์ลิต อกล่างของโทรเทค แล้วก็กันล้มด้านหน้าของโทรเทคนะครับ ไฟสปอตไลท์ก็ทั่วๆไป 40 วัตต์นะครับ แค่นี้ก็เหลือแหละแล้ว แล้วก็จะมีกันล้มกันถลอกอะไรเงี้ย ของแคสบาร์นี่ของมอเตอร์วูฟนะครับ ใช้ดีมาก อันไม่กี่ตังค์นะครับ เนี่ย แต่ใช้ดี แต่ยังไม่ได้ทดสอบนะครับ <laughs> แล้วล้มจะเป็นยังไง แล้วก็จะมีการ์ดไฟหน้า นะครับ การ์ดไฟหน้าของโทรเทค แล้วก็การ์ดแฮนด์ตัวนี้ เดิมๆของเขาจะมีแค่ตัวพลาสติกดำๆเนี่ยครับ ตอนที่เขาแถมมานะ แล้วก็จะมีไอ้ตัวนี้ผมซื้อเพิ่ม แล้วก็ตัวนี้ ที่มันเข้ากับร่องเดิมมันเนี่ยครับ ผมก็ซื้อเพิ่ม แต่ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เนี่ย เวลาล้มจะได้ไม่หัก ใส่กับของเดิมติดรถได้ ตัวนี้เป็นตัวบังลมเพิ่มนะครับ ไอตัวนี้ C-Tech นะครับ C-Tech เป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่ด้วยบอกไฟสถานะของ แบตเตอรี่ด้วย สีเขียวอะไรเงี้ย สีส้ม สีแดง ถ้ามันต่ำเราก็ชาร์จ ปกติสีส้ม ถ้าขึ้นสีส้มผมก็ชาร์จแล้วนะครับ ตัวเนี้ย ก็ผิดเนี่ย อาทิตย์หนึ่งชาร์จครั้งหนึ่ง ไม่ค่อยได้ขี่ แล้วก็ ด้านข้าง ก็จะเป็นพักเท้าทางไกล ซื้อมาเสริมช่วยได้เยอะนะครับ ตัวนี้ ตัวพักเท้าทางไกลเนี่ยครับ แล้วก็จะเป็น หยอดโซ่นะครับของ Scott Oiler รุ่นอันนี้จะเป็นรุ่นเล็กสุดนะครับ ใช้ vacuum ของ V System เป็นรุ่น V System Scott Oiler นะครับ แล้วก็ ด้านบนนี้ก็เป็นกระเป๋า tank bag ของ Touratech นะครับผม ชุดบนแล้วก็จะมีGPS Garmin 595 นะครับ พร้อมชุดขาจับ มันก็จะล็อกได้ ชุดขาจับ ของ Touratech นะครับ Garmin 595 ตัวนี้ผมอัพ แผนที่เป็น 2023 แล้ว ก็อันนี้ GoPro เอาไว้ถ่ายแบบด้านหน้าตัวเองอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีก็เป็นตัวจับโทรศัพท์ รุ่นนี้ใช้ดีนะครับรุ่นนี้ ผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรแต่ใช้ดี จับแน่นหนึบเลย มาด้านนี้ แล้วก็เป็นท่อนะครับท่อ ก็จะเป็นท่อ Akrapovic ตัวนี้จะเป็นรุ่นเลเซอร์นะครับ มันจะมีเลเซอร์กับสติกเกอร์ ตัวนี้จะเป็นเลเซอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับ ก็ โซ่ได้เปลี่ยนแล้วนะครับ โซ่ผมก็เปลี่ยนเป็นของ EK Japan นะครับ เตอร์หน้าสเตอร์หลัง ก็เปลี่ยนเป็นของ จอมไทยดีโซ่เดิมมันก็ นานแล้ว เริ่มมีเสียงดังก็เลยเปลี่ยนนะครับคร่าวๆก็มีประมาณนี้ก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นการกระปุก การ์ด ABS อะไรเงี้ย นี่ครับ นิดๆหน่อยๆ พอมันเป็นคันเร่งไฟฟ้านะ มันก็จะมีโหมดขับขี่ ปรับโหมดขับขี่ได้นะครับ คันนี้ก็จะมี Road มี Rain แล้วก็ Enduro Enduro Pro อะไรประมาณนี้ มี 4 โหมด อย่างคร่าวๆเปิดให้ดู ปรับอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ปรับโหมดก็จะเป็น Road Enduro Enduro Pro Rain นะครับ แล้วก็กลับมา Road เหมือนเดิม แล้วก็ จะมีปรับโช้คหลัง ปรับโช้คหลังก็ปรับได้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นไฟ สปอตไลท์ สปอตไลท์ติดรถนะครับ ปิดเปิดตรงนี้ อันนี้ info ก็เป็นพวกข้อมูลไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำไฟ hazard อยู่ตรงนี้ ไฟเลี้ยวแตรนะครับ ทุกอย่างใช้ง่ายหมดนะครับ ไม่ต้องเอื้อมไกลอะไรไกล หน้าไมล์ก็จะมีบอกเวลาบอก เลขไมล์บอกเกียร์นะครับ บอกน้ำมัน ก็อันนี้ก็จะเป็น GPS ก็ GPS ก็จะเป็นแบบดาวเทียมนะครับของ Garmin ใช้ได้ดี โดยรวมก็มีประมาณนี้ครับอ้อลืมอย่างหนึ่งถูกแล้ว ตัวนี้จะเป็นการ์ด เสริมของบังโคลนหน้านะครับ เวลาโคลนมันดีด มันจะได้ไม่ดีดขึ้นข้างบนอย่างเงี้ย พอมันดีดขึ้นบนมันล้างยาก นี่ก็เป็นตัวเสริมนะครับ Shopee Lazada มี แล้วก็ด้านหลัง ก็จะมีตัวหนึ่ง ตัวนี้ เวลามันดีดจะดีดไม่ดีดโดนโชกอะครับ มันจะเข้าไม่เข้าไปข้างใน ยางหน้า ผมใช้เป็นของ วิโมโตนะครับ Hitman 55 ยางไทยบ้านเราใช้ดีนะ เป็นยางซอฟนะครับ เนี่ยนิ่มๆเลย เกาะถนนดีมาก เข้าโค้งก็ เกาะดีมากครับ ปี๊บ3ใบนะครับ อ๋อลืมบอก ปี๊บหลังนี่ ไม่ใช่ของเดิมนะครับ ของเดิมจะปี๊บหลังแค่2ใบซ้ายขวา อันนี้จะเป็นปี๊บของ ถ้าจำไม่ผิดของจีนนะครับ แต่เป็นของที่ รูปร่างมันจะคล้ายๆของเดิมนะครับ แต่ในนี้ลิตรจะเยอะหน่อยเป็น น่าจะประมาณ42 หรือ 46 อะไรประมาณเนี้ย 40 ของเดิมมันจะประมาณ 32 เองมั้งเล็กๆ ใส่หมวกไม่ได้เต็มใบนะครับ นี่ก็ไม่กี่พัน แล้วก็ปี๊บเดิมซ้ายขวา ปี๊บของตัวนี้ครับจะมัน รุ่นนี้มันใช้กุญแจเดิมติดรถได้นะ เปิดได้เลย ตัวหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการ์ดบังเฟรมของตัวนี้ ซ้ายขวานะครับ เอาไว้กันพวกหินพวกอะไรพวกรองเท้าบูทครับกันได้ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นของเดิมติดรถนะครับ ของเดิมติดรถอันนี้เดิมๆมามันจะเป็นยาง แล้วเราก็ถอดยางออกมันก็จะเป็นแบบหนามแบบนี้เลย แต่ของเดิมแป้นมันก็จะเล็กๆหน่อยไม่ใหญ่มาก แล้วก็ จะเป็น พักเท้าเสริม เวลา เหยียบเบรกอะไรเงี้ยครับ แป้นตัวนี้มันก็ เสริมเข้ามามันก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวนี้ ของเดิมนะครับผมมันก็จะเป็นตัวเวลาใส่รองเท้าอาจจะส้น ใหญ่ส้นสูง หรือว่าใส่รองเท้าบูทไม่ถึงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับปรับได้ตัวนี้ ตัวนี้จะไปซื้อเพิ่มนะครับตัวนี้ก็100-200ประมาณเนี้ย ครับผม โช้คหลังปรับตรงนี้ แข็งอ่อนได้อีก โช้คหลังก็จะปรับได้3ระดับนะครับก็จะเป็น Comfort Normal อะไรประมาณนี้Sport นะครับผม Comfort Normal Sport อะไรประมาณนี้ ก็ถ้า ยังไม่พออะไรเงี้ยครับก็มาปรับตรงนี้เพิ่มได้ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงให้ฟังนะครับ ว่าเป็นไง เดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังนะครับ ก็ไม่ได้ออกทริปนะครับ ก็มาถ่ายคลิปรีวิวรถให้ดูว่าเป็นไง อ่ะไว้เจอกันทริปหน้านะครับผม สวัสดีครับ